ส่องเทรนด์สังคมผู้สูงวัยที่อยู่อาศัยแบบไหนที่โดนใจวัยเกษียณ รายงานจากมูลนิธิสถาบันวิจัยและพัฒนาผู้สูงอายุไทยเผยค่ะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเทศไทยจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ ซึ่งใช้เวลาเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้นในการเปลี่ยนผ่านเป็นสังคมผู้สูงอายุ เนื่องในวันผู้สูงอายุแห่งชาตินี้ PRvariety ขอนำเสนอเทรนด์ความต้องการที่อยู่อาศัยล่าสุดของผู้สูงอายุชาวไทย พร้อมกับแนะนำแนวทางให้ผู้บริโภคได้วางแผนเลือกที่อยู่อาศัยรองรับวัยเกษียณ โดยมีสาระสำคัญดังต่อไปนี้ค่ะ เชียงใหม่เป็นเมืองยอดนิยมอันดับหนึ่งที่ผู้บริโภคหวังไปใช้ชีวิตหลังเกษียณ ตามมาด้วยจังหวัดเชียงรายและชลบุรี อุปสรรคสำคัญอันดับต้นๆในการย้ายไปอยู่ในโครงการที่อยู่อาศัยเพื่อวัยเกษียณของผู้บริโภคทุกช่วงวัยมาจากราคาที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่กลุ่มผู้สูงอายุเผยว่าไม่ย้ายเพราะต้องการอยู่บ้านเดิม ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ โควิด สิบเก้า ทำให้ผู้สูงอายุให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพมากขึ้น โดย เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เผยว่ายินดีที่จะจ่ายเพิ่ม หากโครงการอสังหาริมทรัพย์มีฟังก์ชันในการใช้งานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ ทลายกำแพงผู้สูงอายุที่มีต่อการเรียนรู้ทางเทคโนโลยี เกือบครึ่งใช้ช่องทางทางออนไลน์ช่วยในการคัดเลือกโครงการที่สนใจถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รวมไปถึงเข้าร่วมงานแสดงที่อยู่อาศัยออนไลน์ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และใช้เยี่ยมชมโครงการเสมือนจริง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ผู้สูงอายุ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เผยว่าขณะที่อยู่อาศัยยังคงเป็นปัจจัยภายในโครงการที่ให้ความสำคัญมากที่สุดเมื่อคิดจะซื้อบ้านค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ดี พร็อพเพอร์ตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่อง PRvariety ด้วยนะคะ